เรื่องของการ control ฝั่งตรงข้ามนี่มันไม่มีเลยนะแต่ดู <laughs> ทำไมถึงมาสาย ฟลูเคาน์เตอร์ โปรโมชั่นสุดพิเศษสำหรับคุณผู้ชมช่องผมกับร้านจิ๊บจ๊อยเติมเกมเพียงแค่ cap รูปว่ากด sub ช่องผมพร้อมกด like Facebook เพจทางร้านแล้วส่งไปใน inbox ตอนเติมเกมก็สามารถได้รับส่วนลดสุดพิเศษเพิ่มเติมไปได้ทันทีอย่าลืมกดลิงก์ด้านล่างแล้วไปแวะชมกันนะครับเก่งไอสิ่งที่ทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ในเกม7บาปอีกเช่นเคยนะผมวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะเอาเจ้าตัวลูโนเซียมาผสมกับอีกทีมใหม่ทีมหนึ่งนะครับแน่นอนว่าอย่าเพิ่งเบื่อหน้าตาของลูโนเซียกันนะผมต้องใช้งานมันให้คุ้มเท่าจำนวนเงินที่ผมเสียไปนะหลังจากที่ผมเสียเพชรไปจำนวนมากนะก็ทำให้สติของผมเนี่ยค่อนข้างฟั่นเฟืองแล้วก็กระทบในเรื่องของความคิดนิดหน่อยนะครับจึงเกิดเขาเรียกว่าความคิดตกตะกอนมาเป็นทีมนี้ได้ไงผมก็ไม่แน่ใจ <laughs> ทีมนี้นะครับผมเรียกทีมนี้ว่า ทีมวีซ่าไหม <laughs> ผมว่าน่าจะเหมาะกับมันดีนะทุกตัวละครที่เราใส่มานี่คือตัวละครที่ใช้จำนวนเงินลงไปค่อนข้างเยอะนะครับเพราะนั้นก็รวมดาวตัวละครที่แสนแพงมารวมด้วยกันเลยแล้วกันนะแน่นอนว่าอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับลูโดเซียมาพร้อมกับเจ้าฟราวดินนะครับเป็นตัวละคร2ตัวที่มี <laughs> ความสามารถในการดึง passive ออกมาถ้า CC ของเขาสูงกว่าฝั่งตรงข้ามนะครับก็แน่นอนฮะทีมนี้น่าจะมีความสนุกกันบ้างแหละ ไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรบ้างวันนี้โอเคมาที่ตาแรกนะผมไม่มั่นใจว่าจะมีใครบ้าทำทีมนี้หรือเปล่านะเพราะว่าเรื่องของการ control ฝั่งตรงข้ามนี่มันไม่มีเลยนะแต่ดู <laughs> CC เราชนะแน่นอนนะครับเพราะนั้นเนี่ยไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ไม่ผิดนะ เราตีไปอย่างนี้เลยก็ได้นะครับแล้วก็เฮ้ยไม่ ลักษณะทางนี้นะผมมาอย่างนี้ดีกว่า ขยับการ์ดแล้วก็ตีรอบหนึ่งเท่านี้เขาก็ไม่สามารถหยุด ulti ผมอ้าวติดคิเฉยอ่ะโอเค ไม่ว่ากันฮะว่าติดคิไม่ว่ากันเพราะยังไงเขาก็ไม่น่ามีทางตีดูโรเซียของผมตายใน turn แรกเนาะ ก็ต้องดูว่าเขาใช้ skill อะไรนะเลือกที่จะตีมาที่ฟราวดินก่อนโอ้โหแรงจัด เบาได้เบา โอเคเขาใช้ Pumpkin Bomb มานะครับก็ใน turn หน้าอุ้ยการ์ดผมดีมากแล้วไม่ตั้งเกราะด้วยทำไมเขาหมิ่น <laughs> ผมอย่างนั้นเหรอโอเคถ้าผมตีไปเนี่ยยังไงตัวของดัตก็น่าจะติด cri อยู่แล้วถูกไหมเพราะฉะนั้นเราใส่เกราะให้กับลูโดเซียก่อนนะครับลด damage แล้วก็ตีสักนิดหนึ่งไปเพื่อเพิ่มเกรดของดัตดีไหมผมว่ายังไม่ต้องก็ได้อะเป็นอย่างนี้แทนแล้วกัน จัดไป Holy Arc โอ้โห จะติดคิเฉยนั่นไงการ์ดทองมาแล้ว โอเคแต่ไม่เป็นไรครับเราดูด stat เขามานิดนึงแหละถูกไหมก็จริงๆผมควรจะดูดก่อนแล้วค่อย ulti นะเนี่ยแล้วผมก็ใช้การ์ด2ใบล้วน <laughs> โอเคไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรถ้าดัตเรายังอยู่รอดถ้าดัตเรายังอยู่รอดอยู่ก็ถือว่าโอเคแต่เขามีการ์ดเป้าเดียวปะ ไม่มีนะผมขอร้อง โอเค ได้เวลาปาดแปลดเลยนะฮะ ดูนะฮะฝั่งนู้นเนี่ยเขายังติด passive ของตัวดูลูเซียของผมอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมสามารถที่จะตีโกเทอร์เขาตายได้เลยถูกไหม แล้วก็หันมาตีที่ดัตแทนนะครับ แล้วก็ปาดไปทั้งทีม <laughs> ปึกปักโป๊ะอ้าวไม่ตายด้วย ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วมีกี่ใบโอเคมีใบเดียว ปะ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 ปึ้ง <sighs> ก็หวังว่าจะไม่ใช่การ์ดตีเดี่ยวนะ ผมอยากโดนตีหมู่มากกว่า
Hello.
การ์ดในมือของเราก็ค่อนข้างเพียบพร้อมนะครับ ก็เข้าใจแล้วว่าทำไมตีเขาไม่ตายนะ มีกิลเทนเดอร์ด้านหลังก็เป็นตัวละครที่แปลกใหม่เหมือนกันสำหรับทีมที่เล่น2คู่หัวผัวเมียภรรยาคู่นี้นะครับโอเคปาดรวมมาเขาก็ดูดเลือดไปน่าจะเกือบเต็มปะถูกไหม โอเค stun มาที่ดัตนะครับ ซึ่งผมบอกเลย เราไม่จำเป็นต้องการดัตแล้วนะฮะ การ์ดบนมือของเราคือสุดยอดมาก ตั้งเกราะอย่างนั้นเหรอ <laughs> ไปครับผม จังหวะนี้ขอตียับยับเลยละกัน Holy Beam เฮ้ย โอ้โห ตีรอบแรก รอบที่2ติดคีได้ไหม ขอร้อง โอ้ยเหลือเลือดทำไมวะเนี่ย โอ้โห ถ้าติดคีสักนิดหนึ่งนะ ทำไมนะ ทำไมมันไม่ติดคลีรอบแรกผมตีติดคลีเฉยเลยนะฮะเขาใช้การ์ด2ใบ โอ้โห ตีเต็มที่เลยลูก ดูดเลือดเข้าไป ชื่นฉ่ำหัวใจหรือยัง อ่ะ ตียังอีก ยังไม่หยุดอีก มีอีกใบไหม <laughs> ได้เวลาผมปาดคืนแล้ว ไป ก็น่าจะจบแล้วนะ ผมว่าไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับ แต่ถือว่าเป็นทางเลือกที่ดีนะที่เขาเอากิลทันเดอร์ไว้ด้านหลังนะครับ ไม่งั้นเนี่ยผมจบเขาไปได้นานแล้วนะ ถือเป็นทางเลือกที่ดีถือเป็นทางเลือกที่ดี ไปตาที่2กันดีกว่า มากับตาที่2นะครับ จะเป็นอะไรที่แปลกมากถ้าผมไม่เจอ2คู่หูผัว
Hello.
มันนั่นไง <laughs> ชิบหายแล้ว คือ <laughs> ทีมเจาะเกาะผมจะสู้ยังไงเนี่ยโอเค ก็น่าจะเป็นทางเดียวที่น่าจะไหวหรือเปล่านะ ลด damage ไปนะครับ แล้วก็ตีไปก่อน ผมไม่แน่ใจว่าลิเลียเขาเนี่ยจะจั่วการ์ด ได้ดีเลยหรือเปล่านะครับ ซึ่งถ้าได้ดีขึ้นมาเนี่ย ตัวของดัตเขาก็จะตีแรงมากๆเลยนะ เพราะฉะนั้นเราต้องพยายามที่จะเก็บตัวละครตัวใดตัวหนึ่งออกไปก่อนนะครับ คือถ้าเราฆ่าลิเลียเนี่ย2ตัวที่เหลือก็ยังแรงนะ ยิ่งลูเขาอ่ะ ลูเขามันเก่งมากเกินไปอ่ะ ถ้า passive แบบ activate ขึ้นมานี่คือจบเลยนะฮะ เพราะนั้นเราก็ต้อง ตั้งใจดูว่าเราจะสามารถ โอ้ย เบาได้เบาลูก นั่นแหละ โอ้ครึ่งหลอดแล้วว่า เรา ulti สีเขียวผมจะตีเขาตายเปล่าอ่ะ ผมตีอย่างนี้ได้ไหมอ่ะ อันนี้น่าจะครึ่งหลอดถูกป่ะ แล้วผมก็ตีไปอีกรอบนึง แล้วก็ตีอีกรอบนึง ได้แหละ ผมว่าผมคำนวณดีนะ ไม่เกินครึ่งหลอดหรอก นี่แหละ จัดไปฟาวดิน <laughs> ทำไมถึงมาสาย เย้ โอ้โห โอเคตัวละครที่น่าจะเป็นปัญหาของเราก็ได้จากหายไปแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นตัวที่เหลือก็น่าจะรับมือได้ไม่ค่อยยากนะเพราะว่าเราดู stat ของดัตมาแล้วด้วยนะครับทาริเลียเนี่ยไม่ได้ล้างสถานะก็น่าจะ โอเค ถูกไหมโอ้ขั้น2ก็ยังเบาอยู่ โอ้ดีดู stat ไว้ไม่ดูที่แตกแน่มีอีกใบเหรอโอ้ ใจหายใจคว่ำหมดเลย นี่แหละฮะ เขาก็ไม่มีเกต ulti เราก็ซัดไปหมดเลยบอกเลยไม่เหลือ แล้วเขายังโดนลดเกราะอยู่นะครับ ฟลูเคาน์เตอร์ โอ้โหโดนฮิต 203,000 แรงจุด ไป ตาต่อไปกันดีกว่าโอเคตาที่3นะครับเจอเป็นโอ้ ถ้าผมเจอทีมอย่างนี้แล้วผมใช้ทีมคลีนี้ยิ้มแฉ่งเลยนะ แต่อันนี้ทำอะไรไม่ค่อยได้สักเท่าไหร่นะครับเพราะนั้นเนี่ยเราจะเก็บเกรดของ เจ้าตัวนี้ไปก่อนเลยแล้วกันนะซึ่งผมมั่นใจว่าตัวนี้ต้องไม่ติดคลีนะครับตาที่แล้วผมตีไม่ติดคลีรอบนี้ก็ไม่ติดนะ Holy Beam โอเคถือว่าสวยถือว่าสวยผมว่า ulti ทีเดียวดัตเขาน่าจะตายแล้วนะครับถ้าเขาไม่เลือกที่จะตีผมใน turn นี้เพื่อดูดเลือดนะ ส่วนการที่เหลือผมว่าผมน่าจะฆ่าเขาตายแหละไม่น่ารอดไม่น่ารอด ulti 5-6ของผมเนี่ยนะแรงแน่นอนถ้าตีตัวสีแดง <laughs> คลิปที่แล้วนี่ตีตัวสีเขียวคือโอ้โหยังติ๋ม เก๋เขาดูดเลือดกลับไป นิดนึงนะครับเลือดเด้งเท่าไหร่ อ๋อเขาไม่ได้ใส่อุ้ยแรงจัด จะเอาอย่างนั้นใช่ไหมจะเอาอย่างนั้นเหรอ ต้องเจอดัดของจริงของจริงต้องสีทอง ปลางห้ามญาติโอ้โห ไม่คีก็แรงนะ หายไปทีละตัว แล้วก็เป็นเอ็กซ์คานอที่เหลือสุดท้ายนะครับ ปาดไป โอ้โห ลดเกาะ 40% นี่แม่งแบบสุดจริงและข้างหลังเขาเป็น
Hello.
antenna นะครับอ๋อคือเขากะจะแบบฆ่าเรียงตัวแล้วค่อยๆลดเกรด ulti สำหรับ ทุกครั้งที่เขาเจอทีมรัช ulti นะ เกาะของผมก็หนานะผมลืมบอกไปเลยว่า ulti ของผมเนี่ยจะผมบอกยังนะผมว่าผมบอกแล้วแหละผมไม่น่าพลาดนะก็เอาง่ายๆคือ ulti ของผมทำ damage เท่าไหร่ก็จะเพิ่มเป็นให้เกราะเพิ่มเป็นให้เกราะอะไรนะ <laughs> ผมพูดอะไรเนี่ยจะเอามาเพิ่มเป็นเกราะตัวเองประมาณ 65% นะครับสำหรับ ulti ขั้น5นะถ้าขั้น6น่าจะ70หรือ75ผมก็ไม่แน่ใจนะไม่มีไงพูดไม่ได้ <laughs> อ่ะไป นี่เหลือตัวสุดท้ายแล้วก็ไปดูตาต่อไปกันเลยดีกว่านะฮะ โอเคมากับตาสุดท้ายนะครับแล้วเจอเป็น ทีมเจาะเกาะอีกแล้วนะ เป็นอะไรที่ผมก็รู้สึกแปลกใจเหมือนกันนะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยจริงๆคนเล่นเจาะเกราะเริ่มน้อยลงนะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยทีมเจาะเกราะมันไม่ได้แย่นะแล้วมันก็เก่งด้วยนะฮะมันเลยเป็นทีมที่ผมกลัวมากอีกทีมหนึ่งเหมือนกันนะโอเคเราต้องพยายามเก็บสักตัวให้ได้ก่อนนะครับ ถ้าการ์ดเราจั่วดีเราก็จะหันไปตีที่รูเกาแทนนะ แต่ว่านั่นแหละครับ การ์ดไม่ดี <laughs> ulti ของเราเนี่ยน่าจะตีได้ประมาณ 7-8 หมื่นถึงไหมนะ เดี๋ยวดูเลือดรูเกาก่อนแล้วกันว่าเลือดเขาเหลือเท่าไหร่นะครับ โอ้ ได้โปรดผมขอร้องอย่า โอ้ครึ่งหลอดอีกใบไม่เอานะ โอ้แล้วอย่างแรง โอเคปัญหาอยู่ตรงนี้แหละครับเพราะว่า <laughs> รูเกาเนี่ยเขาทำการลด attack ของเราไปนะการที่จะตีกลับไปอาจจะลำบากเพราะว่าเป็นขั้น2ด้วยถ้าเมื่อกี้ที่ผมเห็นโอ้โหลบไปแค่279อ่ะก็น่าจะโอเคปะเรา ตีไป1รอบปาดไป1ทีแล้วก็น่าจะ ulti ไหวอยู่นะผมว่าไม่น่าเลือดเกินครึ่งนะครับ ถูกไหมชิบหายแล้วชิบหายแล้วเบา ชิบหายแล้วโอ้โห
俺はお前らが知っている彼ではない。
ผมคำนวณผิด ผมตายแล้วผมตายแล้วบ๊ายบายทุกคนขอให้วันนี้เป็นวันอีกวันหนึ่งที่ทุกคนมีความสุขนะฮะผมก็ไม่คิดว่าดัตจะตีแรงขนาดนั้นนะถ้าลูเขาตีกลับมาแค่2ทีทีมผมน่าจะหายหมดนะครับ มีการฮิวก่อนนะ ฮิวไม่ว่าครับแต่ตีให้มันเบาๆหน่อยนะโอ้ Genocide Cutter มาที่ลูโดเซียแล้ว โอ้ แรงมากเลย โอ้โหละการ <laughs> โอเคเราคงไปไหนไม่ได้นะครับนอกจากตีที่รูเกาตัวเดียวเลยนะ เราตีไปให้หมดเลยนะครับ คือถ้ารูเกายังยืนอยู่บนสนามนี่ลำบากมากแล้วตีมันไม่ติดขี้แล้ว <laughs> ไม่ โอ้ความหวังสุดท้ายอยู่ที่ดัตแล้วผมบอกเลยว่าถ้าเขาไม่มีการลดขั้น ulti ซึ่งก็ต้องมีอยู่แล้วเปล่าวะถูกไหมอย่าทำให้ผมผิดหวังลูกเขาตีไปหนึ่งทีดัตมันโอ้โหอีกใบหนึ่งไม่เจาะเกาะสามใบแหละจะโชคดีขนาดนั้นไม่ได้ โอ้ใบแรกมาแล้ว ใบที่สองเป็น อีกใบหนึ่ง อีกใบหนึ่ง โอเค โอ้โล่งอกโล่งใจเนี้ยถ้าจั่วการ์ดดัดขึ้นมาอีกเรียบร้อยลาก้อย โอ้ นี่แหละครับความโกงของเมดิโอดัสนะไม่ว่าจังหวะไหนๆมันก็ comeback ได้เสมอเลยนะครับ แรงจัดประหยัดจริงเรื่องปิ้งย่างนะแต่โอ้โหเมื่อกี้คือ <laughs> ไม่ใช่เมื่อกี้ตอนนี้คือผมคำนวณผิดพลาดแบบมหาศาลเลยนะครับและเจอเป็นเคียวด้วยนะและแน่นอนว่าเคียวก็คงเลือกที่จะตีเมอร์ลินก่อนปะเพราะตีดัตไปตั้งแต่แรกผมคิดว่าก็ไม่ได้จำเป็นนะครับมีโอกาสที่จะตีและติดคลิมากเหมือนกันถูกไหมหรือตีหมู่ อ้าวแล้วเมอร์ลินไม่ตายเมอร์ลินไม่ตาย เอาว่ะ เรา ตีหนึ่งรอบแล้วก็ใช้เมอร์ลินให้มีประโยชน์มากที่สุดไหมลดเกรด ulti เขาสักหน่อยแล้วกันนะครับ อย่างน้อยเนี่ยเราจะได้เล่นเกต ulti ให้เร็วกว่าเขา ถูกไหมเพราะถ้าเราติดไฟอยู่อย่างนี้เนี่ยดัตเราก็ไม่น่าจะสู้เคียวได้แน่นอน ตีหมู่มาก็แรงอ่ะไฟติดหัวนี่คือของจริง ยังเลือกที่ตีเดี่ยวอยู่ แล้วผมขอจั่วเป็นการ์ดขั้น3เลยได้ปะได้ปะ สักนิดนึงนะ โอ้โหการ์ดน่ารักซะด้วย อ่ะมีวิธีเดียวแล้วครับที่เราจะสู้ได้ การ์ดเขาเนี่ยเป็นการ์ดเงิน3ใบซึ่งผมมั่นใจว่าตีเดี่ยวมาผมก็ไม่น่าจะตายปะ โอเคอยู่ แต่ ulti เราจะฆ่าเขาได้ไหมอ่ะ ได้เปล่าดัตได้เปล่าดัต <laughs> เดอะแบกของจริงต้องฆ่าได้นะฟลู เคาน์เตอร์ <laughs> โอ้แรงเกิน limit จริงๆอ่ะ เคสนี้ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับทีมวีซ่าลูดปืนลูดปืนนะครับก็คือมีลูดูเซียกับเพื่อนพ้องของเขาที่ใช้ตังค์จ่ายเยอะมากๆเลยนะฮะเป็นหนึ่งทีมที่สนุกนะครับถ้าใครมีตัวแล้วก็ ulti เหลือๆเนี่ยก็ลองเอามาเล่นกันดูก็ได้นะผมว่าก็สนุกอีกแบบนะครับแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยผมเชื่อมั่นว่าถ้าการ์ดอีกฝ่ายหนึ่งขึ้นมือได้ดีกว่านะครับเราอาจจะลำบากก็ได้นะไม่ว่าจะโดนแช่แข็งจะโดน stun อะไรก็ตามแต่เนี่ยโอ้โหทรมานชีวิตมากเลยนะโอเคไงขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูในวันนี้ด้วยนะสำหรับคลิปหน้าจะเป็นอะไรยังไงก็ฝากติดตามชมกันต่อไปด้วยสำหรับวันนี้คงต้องลากันไปก่อนแล้ว บ๊ายบายครับ